วันนี้มินอยู่กันที่บูธคมคมในงาน King of Motorway นะคะ ในงานนี้มากกว่า สามพัน คนนะคะ มาจอยเป็นทีมคมคมไปแล้ว ร้อย คนนะคะล้อเล่นนะคะนำทีมโดยพี่ยิ้มนะคะ พี่ยุ้ยวดี พี่เอนารินนะคะ และที่พิเศษก็คือวันนี้พาพายมาปั่นครั้งแรกนะคะ เป็นการปั่นจักรยานครั้งที่ หก ค่ะ แต่เป็นการปั่นในงานครั้งแรกงานครั้งแรกก็โดนไปเลย
ออก
ห้าสิบ กิโลเมตรในที่ร้อนที่สุดแห่งปีนะคะกรมอุตุเขาบอกมาก็คือทีม
วัน หัว
time trial ของคมคมนั่นเอง ความเร็วนั้นปาไป สี่สิบสอง เรายังเหนื่อยแล้วคนปั่นใหม่นั้นจะไปเหลือหรอว่าวันนี้เป็นครั้งที่
ยับ
หก ของพายที่ได้ปั่นจักรยานมานะคะ
ปั่น
ตาม สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ สามสิบ กิโลเมตรตอนหลุด
เอวี
สามสิบ โลเนี่ยได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าต่อกัน
ปั่น
สอง คนจนจบนะคะ AV เข้าเส้นเท่ากับ สามสิบสองจุดหนึ่งชะมัดเลยการปั่นในงานครั้งแรกของนางเราก็กลับมาที่บูธของคมคมนะคะ
เก่ง แล้ว
ทีมเราก็นี่เลยค่ะมารวมตัวในบูธโซนสองครับก็ขนทั้งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ไข่ปิ้งที่ดังที่สุดในโลกมาแจกนักปั่นเพียบเสร็จก็มาอาบน้ำแต่งหน้ามอบเงินสนับสนุนให้กับชมรมจักรยานนครปฐมทานอาหารกันต่อถ้ามีเรื่องหันๆต้องใช้มีดคมๆเท่านั้นนะคะ
ทาง อา ปั่น
คมสะใจเวอร์เป็นวันที่ได้ออกปั่นกับพายครั้งแรกในงานนะคะ
วันนี้
ก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทีมคมๆมากๆนะคะสนับสนุนและมอบความสนุกนี้ให้พวกเราค่ะ
ที่